น่าลูกเยตาสาหร่าย
สวัสดีค่ะ ถึงงานแล้วเด้อพี่น้อง
กับทาโร่
ตอนนี้กำลัง ขนของออกจากรถอยู่
เรียบร้อย ไปเอามีซ้ำนี่ติของเขาน่ะ
มาเอากล้องมาแม่เนี่ยให้
ของเขามีซ้ำนี่ติมือนี่ เป็นไปได้จังไหนคิดดีๆใช่ไหม
ของเจ้านะคิดดีๆเพราะของแม่ติ๋มแม่เดียวเจ้าเราต้องคิดดี
เนี่ย กะกล้องอันกล้องอันมงกุฎเขาก็อยู่ในผุนเด้เออไป
ๆใครอยู่ได้ลั่งไหม
เออ
ได้ลั่งไหมลั่งไงได้แซ่นยังสิ
อุ้ยตาเหลี่ยม มาแม่
เดี๋ยวทิชชู่เขายังบ่วะ
เออนี่นั่น
ทิชชู่มีไหม นี่อยู่ในรถนี่มีอยู่เด้ เดี๋ยวแย่งกล้องเดี๋ยวเปิด
ป้าอัน
จักบาท
บอกเออไปซื้อในงานก็ได้แม่
เอาปะ
มันในปีรถแล้วมันสั่นคน
ไป ไปหาห้องแม่
นี่ตรงนี้ก็เปนอนเนี่ย
นี่ไงจะลงบวกนี้หรือว่าจะลงตรงนี้
เอาไปบวกนั่นก็ได้
นี่แม่บวกสอง
บวกเลยค่ะ อุ้ยตรงที่เขาขายกล้วยทอดต้นไหนแม่ที่ว่าอร่อยอร่อย
เอาบ่
เดี๋ยวไม่ได้จอดซื้อหรอก นี่ลงตรงนี้ค่ะ
ไปถือกล้องให้ ไปแบบนี้พาลูกเดินไปไหม
มีหยังก็ได้
กิ้งลงเลยค่ะกิ้งลงเลย
แม่แม่ไปหาหน่อไม้เจ้า
ระวังนะคะขอป้าหาน้องใหม่ก่อน
บอกพูดระวังเจะฟ้าของล่ะระวัง
หันมาอีกแกบอกปุยคนจำเบ้าหอดบ้านโอ้หอดบ้านเพิ่นหอดแล้วหอดแล้วพ่อสวัสดีค่ะ
โอ้ยว่าจะถ่ายจากหน่อยมันก็มืดๆเลยถ่ายบ่ทันซ้ำ
ยังน้ำก้นพ่อ
แม่
ดีค่ะ ดีค่ะ พูนอะเต้น
ใส่อะ
พูน อันนี้แล้วหิวหน่อยเด้พี่น้อง ปกตินี่ สองมือนี่ห้อยศอกทั้งสองข้าง ห้อยศอกห้อยหยังพร้อม
มาแล้ว
บ่เห็นหัวลูกเอาคืนนี้กล้องนั่นบ่เห็นหัวเออเดี๋ยวมันจม
ยำปลากระป๋องให้แม่ แม่ชอบ ไปซอยใหญ่ไป
เอาเต้นอีหลาคือเป็นซ้ำนั่น
ไปซอยใหญ่
แสดงว่ามันล้มนี่
ไม่มีอะไรกินยำปลากระป๋อง
แสดงว่าล้มเพิ่นเลยเอาลงไว้ซ้ำนี่ ไปไหมละ
แม่เราบ่ค่านี่
ได้แล้วได้แล้ว
ไปยก
อุ้ยมือนี่คือตูบบูบอยู่โอ๊ย
หนูตั้งใจ
ทำยังไง เอาขึ้นยังไง เดี๋ยวพี่หอมก็มาทำให้บะม่วงอีฟุกแน่เลยหันหรือเปล่าวะ แม่ต้องไปหาเต็นท์แล้วแหละ แสดงว่าหันฝนสวดมาเลยไปย่างเลาะหาเต็นท์ก่อน เจอไหม เบื้องหลังกันนี่หรือเปล่ามาแมน อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย คอยว่าต้องอยู่ข้างลำโพง
สวัสดีค่ะ
พ่อสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า จ้า สิย่างไปรถครัวมันไปทางไหนโอ้ตายแล้ว
ตามได้ตามไม่ใช่ลังดำนี้เตี๋ย
เห็นแล้วบ่เต้น
แม่ย่างไปทางอันลำโพงเนาะ
เตี๋ยไม่ใช่ลังดำอันนี้เตี๋ย
เดินไปรถครัวน่ะไปหาพ่อใหญ่แรมเนี่ยมันอยู่ตรงไหน
ไปหาเต้นแม่ติ๋ม
เอาของไปวางก่อนบุกคุณหนักมาก เฮ้ยแต่ว่าเห็นอยู่ตรงไฟ หลังเต็นท์เขียวๆแมนบ่ เกิดเป็นคนเนี่ยยังหาแต่เต็นท์เด้อ แม่อยู่หลังรถปั่นไฟบ่ เบิ่งอยู่หลังย่างเข้าไปหลังเต็นท์ฮักแพงเนี่ย
เต้นเขียวๆนั่นบ่
มันมีสองเต็นท์เขียวๆวางอยู่เอื้อมกันไปลูก แม่ อยู่หลังเต็นท์นี่แม่นบ่ไปเบิ่งเด้อ โอ้คนละนัก
อันน้ำ
โอ้โอ้ โอ้ สองตีนสองมือข่อยกันเลยแม่นบ่
บ่แม่นบ่มันต้องอยู่ฟังคุณ ต้องอยู่ฟังคุณ
เอาบ่แม่นบ่
บ่แม่นมันต้องอยู่ฝั่งทางนี้เพราะว่ารถลังอยู่นี่
แม่ บ่ต้องหาดอกเต้นอยู่นำกันหรอ
ย่างไปทางหลังพุ่นไหมทางหลังมันมีเต็นท์อีกอยู่ไหม
อันนั้นก็มีด้วยน่ะแต่ว่าบ่ฮู้
เอาถือเอาเดี๋ยวสิไปหาให้
ไปนั่งถ่ายแล้วเต้นปะ แม่สิไปเอาสูตรให้ อันเฮ็ดจังไดวะยกบ่ เอาพี่ยกบ่เป็นเหรอ
เป็นเตี้ย บอกกันในหอมมายกให้ตัวอยู่ใต้เวทีน่ะบอกให้หอมมายก
ฮะ ยกจังไหนเฮ้อค่ะ
ให้เขามายกให้
บ่
เอาเขาเฮ็ดให้
พี่หอมเราไปใส่มา
หนูตำเล็กมั้งหัน
เออเต้นเตี้ยอะไรตามเล็กพะนะ
โอ้ก็จะเป็นปืนเราเห็นก็เป็น
ให้เขาไม่เฮ็ดให้ เอาคนอันมันล่มมากมันหันเขาเลยเอามันลง
ทักหาพี่หอมกันนะ
อยู่ไกลดิ ชิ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 
อ๋อฟุก แม่ขึ้นฮอด
เบิ่งเต้นหนู
<laughs> ฟูกแม่ขึ้นฮอดแล้ว
โทรมาแล้วนี่ค่ะฟุกแม่ขึ้นฮอด
ตากพัดลมค่ะ
วันนี้พี่หอมรู้ใจมากเลย เอาเปลที่นอนลงให้คุณแม่
เออ
ดีเด้ทางหลังเธอ แม่ก็จะนอนไปเลยเลยบัด
ให้ลูกนอนนำ
ลูกก็จะนอนเสียงไหลเลยไหลเริงขนอน
อ้าวอ้าว มื้อเช้านี้
แต่เมื่อคืนแบบหนูหลับแบบง่วงบักคักค่ะ
เอาฟุกไม่รับโทรศัพท์แม่
อยู่กับผู้ชายหรือเปล่า มันอยู่กับผู้ชายหรือเปล่า
เบิ่งอัน คือจังมันล้มนี่แหละค่ะ
นี่ไม่รับเลยนะ อ๋อเข้าห้องน้ำอยู่
ประหยัดต้นทุนเพิ่มพูนรายได้
อิหยังก่อน
นี่ รุ่งอรุณประหยัดเพิ่มพูนเรื่องรายได้ <laughs> หนูลองได้
พ่อปุ้ยเห็นเต้นแล้ว คลิปนี้แม่ติ๋มก็ฝากไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันนะคะ ถึงงานแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เรื่องของฮักแพงนำฮักแพงลำเพลิน Official แล้วก็ติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official เพื่อที่ว่า สิบ่ได้พลาดคลิปกะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนปิ๊งปิ๊งปิ๊งนำได้เลยค่ะ
เอาพี่ขิมแล้วไปใส่มา
ขอบคุณค่ะ อ่ะปิดคลิปลูก
อ่ะปิดแล้วบอกค่ะ
อ่ะปิดเลยปิดเลย
โอเคค่ะบ๊ายบาย อุ้ย